สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีเมถุน ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีเมถุนหรือเปล่า สามารถเช็คช่วงที่เกิดกันใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไร มันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป อยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดูความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ
คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีเมถุนเนาะ เป็นความรักในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนในช่วงนี้รู้สึกสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือเปล่าเอ่ย ไพ่พลังงานหลักของคุณเป็นไพ่ Magician นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่เราอยากจะใช้ทุกกลยุทธ์ที่มีในการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่ยากลำบากของเรา หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงหรือควบคุมจัดการอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างยากลำบาก มาเป็นเวลานานแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าในพลังงานภาพรวมเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ แน่นอนละค่ะว่าคุณจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ รู้สึกถึงการต่อสู้ การพยายาม การฝ่าฟันอยู่คนเดียวเนาะ กับการเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆที่มันเป็นการต่อสู้อย่างยืดเยื้อมาเป็นเวลานานแล้วนะคะ มาพร้อมกับไพ่หกเหรียญแล้วก็ไพ่อัศวินถือไม้เท้าด้วย เป็นไพ่หกเหรียญนะคะ ใครบางคนอาจจะเหมือนพยายามลงทุนให้กับคุณ อาจจะเป็นการพยายามทักก่อนคุยก่อนเข้าหาก่อน หรืออาจจะเป็นการพยายามทำโน่นทำนี่ให้กับคุณ แต่มาพร้อมกับไพ่อัศวินถือไม้เท้า คุณอาจจะรู้สึกถึงความไม่มั่นคงและความไม่ปลอดภัยในการพยายามเหล่านั้น เพราะอาจจะเป็นการพยายามที่ค่อนข้างจะฉาบฉวย อยากทำก็ทำ ไม่อยากทำก็ไม่ทำ หรือเวลาที่ฉุกเฉินจริงๆ ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเขาทำอะไร แต่ถ้าถามว่าเขามีความเป็นห่วงเป็นใยหรือมีความสนใจคุณไหม เขามีนะคะ เขามีอยู่ในนั้น เขาเหมือนคนที่มี passion มีแรงเสน่หากับคุณ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงคุณอาจจะรู้สึกว่า เออ เหมือนเขาก็ทำให้เรานะ เหมือนเขาก็ช่วยเรา เหมือนเขาก็ดีกับเรา แต่ทำไมเราเหนื่อยจังเลย ทำไมเราเหมือนทรมานอยู่คนเดียว ทำไมเรารู้สึกเหมือนเราต่อสู้อยู่คนเดียวนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกแบบนั้น และทำให้เรารู้สึกถึงสถานการณ์ที่ยากลำบากก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ มีไพ่หนึ่งเหรียญ เอ่อ หลายท่านอาจจะเริ่มมองหาความมั่นคงในชีวิตนะคะ หรืออาจจะมีความมั่นคงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น หรือไม่เราอาจจะรู้สึกเหมือนเรามีความนิ่งมากขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่ามาพร้อมกับไพ่สามดาบและไพ่ The Tower แน่นอนล่ะค่ะว่าปัญหาบางอย่างอาจจะยังค้างคาอยู่ มาพร้อมกับไพ่ The Tower ด้วย แล้วมาระวังบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน โดยที่คุณเองก็ไม่ทันได้ตั้งตัวเหมือนกันนะคะ หรือบรรยากาศในช่วงนี้ก็อาจจะทำให้รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ มีไพ่คิงถือไม้เท้าเข้ามาด้วย บางท่านอาจจะเจอสถานการณ์ที่ใครบางคนเขานั่งนิ่งๆอยู่ในที่ของเขา แต่เรารู้สึกเหมือนเขาไม่ปล่อยเราเลย เขาเหมือนทำให้เรารู้สึกถึงความยากลำบากตลอดเวลา บางท่านอาจจะรู้สึกว่าในช่วงนี้มันมีความเหนื่อยอยู่ในนั้น อย่างที่บอกแหละ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าเหมือนคนรักของเราเขาก็ดูสนใจเรานะ หรือว่าเขาก็ดู ทุ่มเทให้กับเรา มีความเป็นห่วงเป็นใยเรา แต่สุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าพอเรามานั่งทบทวนอะรู้สึกเหมือนเราเหนื่อยอยู่คนเดียว พยายามอยู่คนเดียว ต้องใช้ทุกกลยุทธ์ที่มีเลยนะ ในการต่อสู้กับเรื่องราวเหล่านี้ มันเหมือนเป็นการต่อสู้อยู่คนเดียวนั่นแหละค่ะอย่างที่บอกเนาะ แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณหมายรู้สึกว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณอยากจะมีความนิ่งมากขึ้น บางท่านถ้าเคยพยายามหาวิธีอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าอยู่นิ่งๆ แล้วปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวหวานจะดูว่า The Tower ที่จะเกิดขึ้นคืออะไรนะคะ ก่อนนี้ไหม The Tower เนี่ยค่ะ The Tower คืออะไรเอ่ย บางท่านนอกจากเรื่องความรักแล้วอาจจะเจอศึกหนักในเรื่องของงานด้วยนะคะ เป็นไพ่คิงถือไม้เท้าระมัดระวังเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาการหรือว่าคนใต้ ใต้อำนาจของคุณด้วยก็ดีนะคะ อาจจะมีเรื่องงานที่เป็นปัญหาในช่วงนี้ได้เหมือนกันนะคะ The Death ค่ะ เป็นการจบนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกถึงมันต้องเปลี่ยนแปลงได้แล้วล่ะ มันควรจะจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ หรือเป็นการถล่มเพื่อที่จะจบ วงจรที่มันทำให้รู้สึกอึดอัดภายในจิตใจ เป็นไพ่แปดดาบเนาะ บางท่านอาจจะมีการบล็อกการปิดกั้นการปิดใจเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ขอนึกไว้คิงไม้เท้าหน่อย คิงไม้เท้าคืออะไรเอ่ย เด็กถือเหรียญค่ะ อืม เด็กถือเหรียญไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ judgment นะคะ ใครบางคนเลือกที่จะนิ่งนะ แต่จริงๆแล้วยังไม่ได้ปล่อยนะคะ เพียงแต่ว่าเหมือนรอคอยโอกาส รอคอยความหวังอยู่เนาะ ในความนิ่ง รอสถานการณ์ รอเวลา รอที่จะได้รับอิสรภาพ ถ้าในช่วงนี้คุณเลือกที่จะระเบิดความสัมพันธ์ บางท่านเลือกที่จะบล็อก เลือกที่จะถล่มทิ้งไป เลือกที่จะตัดมันไปนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเขาอาจจะนิ่งอยู่ในที่ของเขา แต่เป็นการนิ่งที่เหมือนรอคอยเวลามากกว่า รอให้สถานการณ์มันดีขึ้น ว่ารู้สึกว่าถ้าคุณเหมือนแบบฮึกเหิมขึ้นมาแล้วเขาดู drop จังเลย เขาไม่ได้พยายาม ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่พยายามแล้วนะ แต่ว่าว่าเขาพยายามที่จะนิ่งเพื่อที่จะปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไป เหมือนรอให้สถานการณ์สงบสุขก่อนแล้วค่อยค่อยเดินหน้าอีกที มันมองว่าน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่า เพราะว่าเป็นไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ เป็นลักษณะของการที่ก็ยังไม่ได้ออกไปจากพื้นที่ของตัวเอง แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะ อืม ขอนึงมาให้ Magician หน่อย Magician คืออะไรเอ่ย บางท่านพบเจอความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะยากลำบากสำหรับคุณมากๆเลย สิบดาบเห็นไหม มันมีความทรมานอยู่ในนั้นเนาะ เป็นปัญหาบางอย่างที่เรื้อรังมานานนะคะ อาจจะสะสมที่เล็กน้อยจนแค่อิ่มตัว หรือบางท่านอาจจะทีเดียวสิบดาบ แล้วก็นอนนิ่งสงบนิ่งไปเลยก็ได้ บางท่านอาจจะรู้สึกถึงปัญหาที่ค่อนข้างยืดเยื้อนะ คุณอาจจะมองว่าเออ มันเป็นแบบนี้มานานแล้วนะ แล้วมันจะต้องเป็นแบบนี้ต่อไปอีกนานแค่ไหน การต่อสู้ที่ยืดเยื้อของเรานะคะ ทีนี้ไปดูกันว่าอีกฝั่งหนึ่งคุณเขาเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ Magician เหมือนกันเลยนะคะ บอกว่าเขาเองก็รู้สึกสถานการณ์ที่ยากลำบากเหมือนกัน ตอนนี้ก็พยายามที่จะใช้ทุกกลยุทธ์ที่มีในการเอาตัวรอดในการควบคุมจัดการเหมือนกันนะคะ ไพ่ใต้สำหรับเป็นไพ่ The Moon ค่ะ อาจจะหนึ่งคืออ่านสถานการณ์ไม่ออกนะคะ หรือว่าไม่รู้เลยว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่ามีความวิตกกังวลอยู่ในนั้น เลยพยายามหาวิธีหาวิธีหาวิธีเนาะ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็น Magician เอ่ย หวังว่าน่าจะเป็นสถานการณ์ที่ดูจะหนักหน่วงด้วยกันทั้งคู่นะคะ แต่ว่าการแสดงออกหรือการมองเป้าหมายอาจจะต่างกัน การแก้ปัญหาจะต่างกันเนาะ The Fool นะคะ แปดเหรียญ เจ็ดดาบ The Moon นะคะ รู้สึก รู้สึกถึงสถานการณ์ที่ยากลำบาก ลึกๆของเขาไม่ได้เหมือนคนที่พยายามจะนิ่งนะ เป็นไพ่ The Fool นะคะ เหมือนพยายามจะปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปเลยตามเลย คือไม่คาดหวังไม่ยึดติดแล้วก็คือให้มันเป็นไป อยากเป็นยังไงก็เป็น เหมือนพยายามใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ทำเหมือนทองไม่รู้ร้อน เหมือนตัวเองไม่ได้แบบเจอกับปัญหาอะไรที่หนักขนาดนั้น แต่จริงๆเป็นไพ่เจ็ดดาบเป็นไพ่ The Moon คือไม่สามารถละตัวเองออกมาจากความวิตกกังวลทั้งหลายทั้งแหล่ได้เลยนะคะ อาจจะมีอาการที่เหมือนพูดไม่หมด หรือว่าไม่สามารถพูดออกมาได้ทั้งหมด หรือไม่สามารถแสดงออกมาได้ทั้งหมดขนาดนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกัน เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ยังต้องปกป้องเอาไว้นะคะ หรือว่าปกปิดเอาไว้อยู่เนาะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้า จริงๆมีความว้าวุ่นนะ มีความกังวลกระวายอยู่นั้นค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวขอนึงมาให้ The Moon หน่อย The Moon กังวลอะไรเอ่ย The Tower ค่ะ กลัวความสัมพันธ์จะถล่มลงไปนะคะ กลัวบรรยากาศมันจะแย่ลงไปกว่าเดิม กลัวการพังทลายที่จะเกิดขึ้น กลัวว่าจะไม่เหลืออะไรเลยนะคะ นั่นคือความวิตกกังวลของเขาที่เกิดขึ้นอยู่เนาะ เลยทำให้เขาพยายามใช้ทุกกลยุทธ์ที่มีในการเอาตัวรอด แต่ว่าอย่างที่บอกแหละ การใช้ทุกกลยุทธ์ที่มีของเขาอาจจะไม่ได้เป็นวิธีการที่ดีขนาดนั้น แต่เขาอาจจะคิดว่านี่คือการเอาตัวรอดที่ดีแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกัน ขอหนึ่งใบให้ Magician หน่อย Magician คืออะไรเอ่ยแปดดาบค่ะ เหมือนคนไม่มีทางเลือกนะคะ อัศวินถือถ้วยเลยต้องทำตัวลอยไปลอยมา สองไม้เท้านะคะ บางความสัมพันธ์อาจจะใครสักคนที่มีคนรักมากกว่าหนึ่งคนนะ ถ้าเขามีคนรักมากกว่าหนึ่งคน เหมือนมองว่าเขามีคนที่เป็นตัวจริง หรืออาจจะเป็นคนที่เขารู้สึกอยากจะเลือก แต่อีกคนนึงก็ไม่สามารถจะปล่อยไปได้นะคะ หรือถ้าไม่ได้มีคนรักมากกว่าหนึ่งคน อาจจะเป็นการที่เขามีการวางแผน แต่ว่าสิ่งที่เขาเลือกมันยังมีเงื่อนไขยังมีอะไรบางอย่างอยู่ เลยทำให้มันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้อย่างที่อยากจะให้เป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น สิ่งที่เขาทำได้ในตอนนี้คือการเหมือนปล่อยชิล เพราะมันทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ นอกจากการพยายามปล่อยชิล แล้วเขาอาจจะมองว่าวิธีเนี้ยคือวิธีการที่ดีที่สุดในการที่เขาจะรับมือแล้วก็เป็นไปได้เนาะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาอีกบ้างในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ควีนถือดาบค่ะ อาจจะเจอไม้แข็งนะคะ The Star ด้วย โอ้ Wheel of Fortune นะ สองดาบค่ะ ในช่วงนี้ถ้าใครพยายามที่จะใช้ไม้แข็งกับเขา เขาอาจจะยังไม่พร้อมในการเผชิญหน้าเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นชาวราศีเมถุนที่อยากจะลุกขึ้นมาห้าวหาญเด็ดขาด หรือว่าพูดจาประชดประชันกระแทกแดกดัน หรือว่าใช้ไม้แข็งกับเขา เขาอาจจะไม่พร้อม หนึ่งคืออาจจะไม่พร้อมเผชิญหน้าเลย อาจจะหายสาบสูญออกนอกโลกไปเลย เป็นไปได้เหมือนกัน คือหายไปคิดนะคะ เป็นไพ่สองดาบ ไปตัดสินใจ ไปคิดก่อนนะว่าจะเอายังไง เพราะว่ายังเลือกไม่ได้นะคะ ยังตัดสินใจไม่ได้ เป็นไพ่ The Wheel of Fortune ด้วย ก็คือเหมือนรอให้เวลามันผ่านไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน คือมันเป็นไพ่ The Star นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความไม่พร้อม ต้องการเวลาในการซ่อมแซมเยียวยารักษาจิตใจ หรือว่าต้องการในการแบบเตรียมตัวก่อนที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าในช่วงนี้เจอไม้แข็งเหมือนว่าเขาจะไม่ได้พยายามจะสู้อะไรมากมายขนาดนั้น แต่ว่าเขาก็มีโอกาสจะเจอกับไม้แข็งอยู่นะคะ ซึ่งไม้แข็งในที่นี้อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเองก็ได้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เรื่องราวสลับฝั่งกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ ขอดูความรู้สึกของเขาคนนั้นหน่อยค่ะ คนที่ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนคิดถึง เขารู้สึกไงกับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนคะขอสี่ใบค่ะ สิบดาบค่ะ ก็หนักหนาอยู่นะคะ เดทค่ะ โอ้ อัศวินไม้เท้านะคะ หนึ่งเหรียญ เขาก็ยังมีความคาดหวังกับคุณอยู่นะคะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Magician ไพ่พลังงานหลักทั้งคุณและเขาเลย สถานการณ์นี้ยากลำบากค่ะ ยากลำบากทั้งคุณและเขาเลยเนาะ เขาน่าจะรู้นะคะว่าชาวราศีเมถุนเองก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน มันก็สาหัสสากรรจ์แล้วเหมือนกันเป็นไพ่สิบดาบนะคะ ปัญหาบางอย่างมันอาจจะเรื้อรังมานานแล้ว มันอาจจะไปสู่จุดที่มันควรจะต้องจบตั้งนานแล้ว แต่ว่าก็ไม่อยากให้มันจบหรอกนะคะ บางท่านติดติดดับดับมามาหายหาย เดี๋ยวจบ เดี๋ยวคุย เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวกลับมาคุยกัน อะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้เนาะ เขายังรู้สึกมี passion มีแรงเสน่หากับคุณอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีความหวังกับคุณอยู่มากๆด้วย เป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะ เดี๋ยวขอหนึ่งใบสิบดาบหน่อย สิบดาบเกิดอะไรขึ้นเอ่ย แปดดาบนะคะ ความสัมพันธ์ถูกปิดกั้นหรือเปล่าเอ่ย บางท่านเป็นสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนมันไปต่อไม่ได้อะอืม ถ้าคุณไม่บล็อกเขา เขาไม่บล็อกคุณอาจจะเป็นเรื่องของโชคชะตาที่ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะคะ เป็นไพ่แปดดาบหนึ่งคือสถานการณ์ถูกบีบคั้นทำให้รู้สึกอึดอัดรู้สึกกดดัน หรือบางท่านอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ยืดเยื้อกันมานั่นแหละค่ะอย่างที่บอก ทีนี้พอแปดดาบสิบดาบมาเจอการหักลบกันได้ที่สองดาบ มันเป็นสถานการณ์ที่ต้องเลือกแต่มันยังเลือกไม่ได้นะคะ เหมือนมีสองทางแต่ว่าก็ยังไม่สามารถจะเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวาได้สักทีเนาะไพ่แต่สำหรับเป็นไพ่สี่ดาบด้วยนะคะ มันเหมือนไม่ว่าจะเลือกทางไหนหัวใจก็เจ็บปวดอยู่ดีเนาะ อ่ะทีนี้ ขอหนึ่งใบให้หนึ่งเหรียญหน่อยความปรารถนาลึกๆของเขาคืออะไรเอ่ย แปดเหรียญนะคะ The World ค่ะ สองไม้เท้า อืม เจ็ดไม้เท้า ความปรารถนาลึกๆของเขาคือการที่เขาอยู่แบบไม่ต้องเหนื่อยอะไรมากมายขนาดนั้น <laughs> เออ มันเป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ คืออยู่ไปเรื่อยๆ คืออยู่แบบอย่างเงี้ยต่อไป ต่อไป ต่อไป แม้ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะอิ่มตัว ต่อให้จุดจบมาถึงก็ยังอยากที่จะเป็นแบบเนี้ยต่อไปนะคะ บางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เขามีคนรักมากกว่าหนึ่งคน ความปรารถนาของเขาลึกๆอาจจะอยากให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ ก็คือแบบก็อยู่ในบรรยากาศเนี้ย แต่ว่าขอให้ฉันยังมีทั้งคู่ต่อไปได้ไหม อาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบอยากจะเลือกอะไรอย่างจริงจังขนาดนั้น คือมันไม่สามารถจริงๆนะคะ หนึ่งเหรียญแปดเหรียญมาเจอกัน บวกอะไรได้เก้าเหรียญ มันเป็นความรู้สึกเหมือนแบบ บางทีอาจจะเป็นการเอาตัวเองไปที่ตั้ง อืม เอาตัวเองก่อน ซึ่งพอมันหักลบกันมันเป็นเจ็ดเหรียญนะ เขาอาจจะรู้ตั้งแต่ต้นแล้วก็ได้นะ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันดูจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยาก รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ หรือมีอะไรบาง หรือมีอะไรบางอย่างไม่ได้ดั่งใจ ไม่ถูกใจเขาอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งถ้าถามว่าความปรารถนาลึกๆของเขาคืออะไรแบบรู้สึกว่าเขาต้องการทุกอย่างที่มันสามารถที่จะเป็นแบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆ ทุกอย่างราบเรียบนะคะ ขอให้มันอย่าแย่ลงไปกว่าเดิม ถึงมันจะไม่ได้ดีไปกว่าเดิม แต่ก็อย่าแย่ลงไปกว่าเดิมเลยอะไรเงี้ย อาจจะคาดหวังแบบนั้นนะคะ อาจจะไม่ได้คาดหวังว่ามันต้องดีเหลือเกินขนาดนั้น เพราะน่าจะรู้ว่าเป็นไปได้ยากเนาะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ การต่อสู้ การพยายาม อืม เขาน่าจะรู้สึกเหมือนตอนนี้เขากำลังต่อสู้อยู่คนเดียวนะ กับปัญหาต่างๆทั้งหลายทั้งแหล่ที่เจอในตอนนี้ มันเลยทำให้เขาเหมือนไม่กล้าที่จะหวังอะไรเยอะมากมายขนาดนั้นนะคะ เรารู้สึกว่าความปรารถนาเรื่องของเขาคืออยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตแหละ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่ แต่อยากจะมีคุณ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะมีกี่คนอยู่ในนั้นก็แล้วแต่เนาะ ทีนี้มาดูกันว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่ามี passion กับคุณนะคะ มีแรงเสน่หากับคุณ มีความอยากจะคุยกับคุณ อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิต อันนี้อยากมีนะคะ แต่ว่า ความแน่นอนยังไม่ชัดเจนขนาดนั้น แต่ว่าในการอ่านทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วเนาะ แล้วแต่ปัญหาของแต่ละคนด้วยนะคะ บางคนถ้าชีวิตตัวเองไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ปล่อยผ่านคลิปนี้ไปเลยค่ะ ไม่ต้องเอามาใส่ใจเลยมากมายขนาดนั้น เพราะว่า จริงๆเวลาที่เราเปิดไพ่เราจะเน้นไปที่เรื่องของคนที่มีปัญหามากกว่า ถ้าไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เวลาที่ใครมาดูดวงแล้วแบบ เออชีวิตก็ดีนะไม่ได้มีปัญหาอะไรหมดก็จะเอองั้นงั้นอย่าเพิ่งดูเลยนะคะ เพราะว่าบางทีพอดูแล้วเราอาจจะคิดเยอะหรือคิดมากอะไรเงี้ยก็ก็เอาตอนที่เราไม่สบายใจแล้วค่อยมาหาคำตอบ ค่อยมาแก้ไขดีกว่าว่าจะทำยังไงเนาะ สิบเหรียญค่ะ ก็ยังมีความผูกพันค่อนข้างมากอยู่นะคะ แต่บางท่านอาจจะมีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะเจ็ดดาบค่ะ มีความผูกพันมาก มีความปรารถนา แต่ว่ามันก็ใส่ไม่สุด หรือใส่สุดไม่ได้นะคะ แนวโน้มเท่าที่ดู The Fool The Moon ด้วยนะคะ เหมือนอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ แต่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน จะไปยังไง และไม่รู้ว่าผลลัพธ์สุดท้ายมันจะเป็นยังไงด้วยนะคะไพ่ The Moon อ่านสถานการณ์ไม่ออก อ่านกันและกันก็ไม่ออกด้วยเช่นกัน แนวโน้มความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนมองว่าใครบางคนอาจจะพูดไม่หมดนะคะ ในช่วงนี้เนาะ อาจจะพูดไม่หมดในที่นี้คือพูดไม่หมดในสิ่งที่ตัวเองรู้สึก หรือพูดไม่หมดในสถานการณ์ทุกอย่างที่เป็นอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ เหมือนยังมีความรักมีความปรารถนาซึ่งกันและกันอยู่ มันเลยทำให้ passion หรือว่าแรงเสน่หาหรืออารมณ์ถูกปลุกขึ้นมาได้ค่อนข้างจะง่าย ไพ่หนึ่งถ้วยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงอารมณ์ที่มันยังสามารถที่จะฟูฟ่องอยู่ตลอดเวลานะคะ ถึงแม้ว่าในบางครั้งมันจะยุบตัวลงไปอย่างไว แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันถูกปลุกขึ้นมา มันจะเหมือนการเทเบียร์เย็นๆลงในแก้ว แล้วมันจะรู้สึกเหมือนมันฟูขึ้นมาขนาดนั้นเลยเลยนะคะ ซึ่งผมมองว่าในความสัมพันธ์นี้มันยังมีแรงปรารถนาซึ่งกันและกันอยู่ แต่ว่าบรรยากาศในช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะอึมครึมเนาะ เดี๋ยวขอนึกไปให้ The Moon หน่อย The Moon คืออะไรเอ่ย เก้าเหรียญนะคะ High Priestess บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆนะคะ รู้กันอยู่สองคน เข้าใจกันอยู่สองคน เปิดเผยไม่ได้เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ยากต่อการพัฒนา รู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าเลือกที่จะ เอาความสบายใจตัวเองเป็นที่ตั้งเนาะ ขอดูไหมสิบเหรียญค่ะ สิบเหรียญคืออะไรเอ่ย Magician นะคะ มีสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะ บางท่านน่ะจะมีในเรื่องครอบครัวเข้ามาส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ได้เหมือนกันเนาะ และทำให้รู้สึกถึงความยากลำบากอยู่ในนั้นนะคะ ไพ่ใต้สำรับขึ้นหกถ้วย อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับคนอายุน้อยกว่า หรือปัญหาในอดีตที่ส่งผลกระทบในช่วงนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้มาดูแนว เอ่อ ดูคำแนะนำกันเนาะ ไพ่ใต้สำรับไพ่ New Love บางท่านอาจจะเริ่มถอดใจความสัมพันธ์นี้ แล้วอาจจะอยากเปิดใจมองหาความรักครั้งใหม่แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกัน อ่ะ ขอคำแนะนำหน่อยค่ะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย Keep an open mind นะคะไพ่ว่าให้เปิดใจนะ เนื้อคู่ของคุณอาจจะแตกต่างไปจากสิ่งที่คุณคิดหรือว่าคาดหวังเอาไว้นะคะ สิ่งที่คุณคิดว่าใช่อาจจะยังไม่ใช่ สิ่งที่คุณคิดว่าไม่ใช่อาจจะใช่ก็ได้เนาะ Heart to heart conversation นะคะ ลองใช้ใจกับใจคุยกันดูนะ Children นะคะ Children มาสองรอบเลย ทั้งไพ่ใต้สำรับแล้วก็ในไพ่ Oracle เนาะ บางท่านอาจจะได้รับผลกระทบจากคนที่อายุน้อยกว่านะคะ คนที่อายุน้อยกว่าในที่นี้อาจจะเป็นไปได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ ที่อาจจะอายุน้อยกว่า หรืออาจจะเป็นคนในอดีตก็ได้เนาะอืม You deserve love นะคะ คุณเป็นคนน่ารักนะคะ ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุน เพราะฉะนั้นพยายามปลุกความน่ารักสดใสของคุณออกมานะคะ อย่าปล่อยใจตัวเองให้มันอยู่กับความทุกข์ความหน่วงมากจนเกินไป ข้อดีของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนคือคนที่มองโลกในแง่ดี คือการอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ ทุกอย่างสวยงามไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพยายามแบกความทุกข์มากจนเกินไป จะทำให้เสน่ห์ของเราลดลง หรือว่าจะทำให้บางทีมุมมองความคิดการตัดสินใจของเรามันผิดเพี้ยนไปด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นพยายามปล่อยใจตัวเองให้มันดูร่าเริงสดใสออกมาน่าจะดีกว่านะคะไพ่ใต้สำรับไพ่ past relationship นะคะ คุณกับเขาเคยพบเคยเจอเคยรู้จักกันมาก่อน ซึ่งพอเป็นไพ่ใต้สำรับแน่นอนล่ะค่ะ หลายท่านรู้สึกว่าคุ้นเคยกับคนคนนี้จังเลย รู้สึกดึงดูดคนคนนี้จังเลย มีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงระหว่างเรากับเขาทำให้เรารู้สึกเหมือนติดกับดักกับเขา เหมือนเคยเจอเขามาก่อน เหมือนเคยพบเขามาก่อนทำไมถึงรู้สึกหวั่นไหวกับเขาขนาดนี้ ตัดกันไม่ตาย ขาดกันไม่ขาดสักทีเป็นไปได้เหมือนกัน บางทีอาจจะเป็นจิตใต้สำนึกลึกๆของคนรู้สึกแบบนั้น เลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะตัดได้ขาดทั้งๆที่มันควรจะขาดตั้งนานแล้ว เพราะอย่างที่บอกแต่ต้นคลิปแหละ หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปสู่จุดอิ่มตัวแล้วมันควรจะจบตั้งนานแล้ว แต่สุดท้ายแล้วก็วนๆเวียนๆไปไปกลับๆกันนะคะ เออบางทีอาจจะเกิดจากการที่จิตใจของเรารู้สึกคุ้นเคยกับคนคนนี้เลยทำให้เรายังรู้สึกพิเศษกับเขาอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน บางทีอาจจะต้องลองดูเป็นพื้นดวงนะคะ ว่าระหว่างเราเขามีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงซึ่งกันและกันหรือเปล่า บางทีดาวของเราและดาวของเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกันหรือแมทช์กันเลยทำให้รู้สึกดึงดูดซึ่งกันและกันก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นคู่ตรงข้ามของกันและกัน คู่ตรงข้ามของชาวราศีเมถุนคือชาวราศีธนูนะคะ หรือบางทีก็ไม่ได้แปลว่าแฟนของชาวราศีเมถุนจะต้องเป็นชาวราศีธนูนะไม่เกี่ยวนะคะ จริงๆอาจจะเป็นราศีอื่นก็ได้เพราะจริงๆแล้วในการดูพื้นดวงมันจะมีอะไรหลายอย่างมากมายอยู่นั้นมีดาวหลายดวงอยู่นั้นเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะการหาคำตอบในเรื่องนี้มันอาจจะต้องดูเป็นพื้นดวงนะคะ แต่ว่าถ้าจากหน้าไพ่ที่เห็นมันอาจจะเป็นจิตใต้สำนึกลึกๆของคนที่รู้สึกว่าเออหรือเรากับเขาเคยเจอกันมาก่อนไหมหรือมีอะไรดึงดูดกันไหมเลยทำให้เรารู้สึกผูกพันขนาดนี้ ซึ่งอันนี้เราอาจจะไม่สามารถพิสูจน์ได้ เพราะว่าเราไม่ได้สามารถระลึกชาติของเราได้ว่าเราชาติก่อนเราเป็นอะไรยังไงก็ก็ปล่อยผ่านไปนะคะ อยู่กับปัจจุบันดีกว่าค่ะ ลองใช้ความรู้สึกที่เปิดใจคุยกันแล้วค่อยๆจูนกันอาจจะทำให้เรากับเขาเข้าใจกันได้มากขึ้นนะคะ โอเคค่ะชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสลับฝั่งกันนะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย